สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WatchWhat EP ที่ 53
สามใช่
วันนี้พบกับมิวธัญญาค่ะ
แล้วก็เปลวไฟครับ
กลับมาแบบรวดเร็ว
ใช่รวดเร็วมากเพราะคือเราอัดต่อกับ EP ก่อนหน้าเลย
<laughs> ใช่ก็ต่อจาก mission ก็คือเรื่อง Past Life
Past Life จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราดู Past Life มาก่อน
ก่อนใช่
แต่ไม่มีเวลามาอัด
แล้วก็คิดกันอยู่นานว่าเราจะรีวิวกันยังไงดี
ใช่
เออ
มันเป็นหนังที่เรารู้สึกว่ารีวิวยาก
มาก
ใช่แล้วเราแบ่งอย่างนี้นะว่าคนที่ชอบอ่ะจะชอบมาก
คนที่ไม่ชอบก็คือจะเบื่อไปเลย
โอ้ใช่เขาจะไม่ชอบจริงๆนะเห็นในหลายความเห็นหรือแบบหลายคนที่ไปดูมา
เขาจะรู้สึกแบบทำไมมันน่าเบื่อทำไมมันเฉื่อยมันไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าคนชอบแบบก็คือจะชอบ
ใช่ใช่ อืม
หนังเรื่องนี้ให้อะไรกับเรา
โอ้โห
อย่างแรกคือให้ความอึดอัด
ถูกต้อง
สุด
ไม่เคยดูหนังความรักเรื่องไหนแล้วอึดอัดขนาดนี้มาก่อนใช่ว่าหนังรักนะ
ๆมันก็ไม่เชิงรักขนาดนั้นปะเออ
มันเป็นการเล่าชีวิตของความสัมพันธ์คู่คู่หนึ่งอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
เออ
ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วมันเอฟเฟกต์มาถึงปัจจุบัน
ใช่
อืมเพราะว่าคนคนหนึ่งเขาอยากทำให้มัน เกิดขึ้นอีกครั้ง
ใช่
ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
พยายามจะไม่ spoil
พยายามจะไม่ spoil ใช่
เออก็จริงๆก็คือทุกคนน่ะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ ที่เป็นความสัมพันธ์วัยเด็ก แล้วคนคนหนึ่งอ่ะเขาย้ายประเทศ
อืม
อืมแล้วคนนั้นก็คือแบบก็คือมีชีวิตแล้วอะไรเงี้ยแต่คนที่ยังอยู่ที่เดิมอ่ะเขาพยายามที่จะตามหาคนนั้น
อ่าอ่า
เออ มันก็เลยแบบว่าทำให้เกิดหนังเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
อืม
คือเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่หนังเรื่องเนี้ยหนังพยายาม เล่าให้เราเห็นตั้งแต่แรกนะคือหนังอะเรียบง่ายมากด้วยการที่บอกว่าปูความสัมพันธ์
อืม อืม
แล้วก็ค่อยขยี้ขึ้นไปแต่เรารู้สึกว่านะกว่ามันจะถึงจุดที่มันเริ่มจะพีกอะ หรือช่วงที่มันกำลังขยี้ได้อย่างเมามันนะเรารู้สึกว่ามันช้า
อืม ใช่ตอนแรกๆอ่ะมันจะเฉื่อยมาก
ใช่
เออแต่หลังจากที่มันได้เจอกันอะตอนนั้นก็คือแบบไต่ขึ้นเลย
ใช่
เออ
มีคนบอกเราว่ามันคือหนังแนว slow burn คือถ้าคนที่แบบว่าไม่ชอบแนวเนี้ยจะเกลียดมากๆเออ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าอีกคนอีกประเภทนึงที่จะเกลียดก็คือไม่อินกับความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันเรารู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่หนังตกไปนิดๆก็คือเรื่องของการเล่าความสัมพันธ์วัยเด็ก
อืม
แล้วว่ามันเร็วไป
แล้วด้วยความที่ว่ามันเหมือนมันไม่ใช่หนังที่สมหวัง
ใช่
100%
ใช่
เออคือทุกคนน่ะถ้าเกิดดูหนังแนวเนี้ย มันก็จะปูถ้าเกิดว่าแบบไม่ใช่สไตล์เนี่ยนะมันก็จะปูว่านางเอกก็จะกลับไปหาคนรักเก่า
ใช่ใช่โดยที่เราลืมไปเลยว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง
เออ ใช่
เออ
มันเหมือนแบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
เออแต่คือ เรารู้สึกว่าข้อ เรียกว่าไงความพิเศษของหนังเรื่องนี้มันอยู่อีกอย่างหนึงคือเรื่องของมุมกล้อง
อืม
เรารู้สึกว่าคือด้วยความที่ว่าพอหนังอะเป็นหนังที่แบบเล่าเรื่องแบบอืดๆเอื่อยๆเรื่อยๆใช่ปะล่ะ
อืม
มุมกล้องอะมันไม่ได้ถูกการแบบตัดไวๆตัดฉับไปฉับมาเพื่อแบบไปโฟกัส นะแบบหน้าคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้เหมือนหนังรักที่เราเคยดูกันอะ
มันเหมือนแบบคือหนังเรื่องเนี้ยอย่างที่เราคุยกันว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมุมกล้องอะมันจะไม่ชัด มีความเบลอ อันนี้ก็คือตีความไปเอาเองว่ามันก็จะสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของตัวละคร
เออเออเออ
เอออันนี้คือการตีความของเราเอง
อ่า
เออ
โอ้สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามุมกล้องเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับเราอยู่ช่วงหนึ่งมากเพราะเรารู้สึกว่าการที่แบบว่าหนังอ่ะ มันไม่ใช้มุมกล้องแบบปกติไม่ใช่การคัดแบบปกติก็คือเหมือนกับว่าขณะแบบฉากที่ในสวนสาธารณะ
อืม
ปกติมันก็ต้องแบบว่าอาถ่ายไกลแล้วค่อย close up เข้าไปใกล้แต่อันเนี้ยหนังอ่ะ
อืมอืม
ในระหว่างที่ตัวละครเดินอ่ะเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าตัวละครอ่ะต้องเดินมาหากล้องเว้ยกล้องจะแพนช้าๆเพื่อไปหาตัวละครตัวละครจะเดินมาเร็วกว่ามาถึงกล้องอ่ะ
อืม
แล้วหนังไอ้ระหว่างที่ตัวละครเดินคุยกันอะเรากลับรู้สึกว่า มันจะเป็นแบบช่วงวันเกือบ5 นาทีถึง10 นาทีที่แบบว่าตัวกล้องอะไม่ไปโฟกัสที่ข้างหน้าแต่ให้เราได้เห็นแค่เสียงอ่านแค่ซับ
อืมอืม อืม
เออซึ่งเราแบบโหเราแบบเราเกลียดอะไรอย่างนี้มากเลยเรารู้สึกว่าแบบมันอึดอัดอะเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นสีหน้าของการคุยกันเราอยากเห็นอย่างเงี้ยแต่คือเหมือนกับว่าเราลืมไปว่าเราแม่งเป็นคนนอก
เออ
ที่เราแม่งมึงไม่ต้องรู้ก็ได้นี่ว่าเขาจะเป็นยังไงอะ
ใช่
เออ วงมันรีวิวยากมาก
ใช่มันรีวิวยากเพราะเราไม่อยากพูดถึงว่ามันจะจบยังไง
ใช่ ใช่แต่คือเราอะเชื่อว่าหลายคนน่ะอาจจะเดาตอนจบได้ถูกเหมือนกันแต่เรากลับรู้สึกว่าสิ่งที่หนังอะหาทางออกให้กับตอนจบเนี่ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและตรงกับชีวิตคนเรามากๆเลยนะ
อืม
อืม หนังไม่ได้แบบว่าพูดถึงภาพฝันของความรักในแบบที่มันสวยงามอะ
อืม
แต่หนังเล่าถึงความเป็น realistic แบบสุดๆอะ
อืม
เออ แล้วเรากลับรู้สึกว่าตัวละครน่ะ ตัวละครหลักอะของเรื่องอะมีความเห็นแก่ตัวด้วย
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกมาตลอดเลยนะเพราะเรารู้สึกว่าต่อให้คุณจะอ้างเหตุผลของการกระทำอะไรก็ตามอะแต่สิ่งที่คุณทำไปอะ
ใช่
มันไม่ได้แบบทำให้แบบมันดีขึ้นเลยเว้ย
อืม
อืม ไม่ว่าจะด้วยรักในวัยเด็กหรือว่าความค้างคาของความสัมพันธ์ณปัจจุบันด้วยอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่า
อืม
แต่ละอย่างที่ตัวละครเลือกทำอะมักจะคิดถึงในมุมมองของตัวเองมาก่อนตลอด
อืม
อืม
ใช่
เออเรากลับรู้สึกว่าตัวละครที่ดูมีมิติแล้วก็น่าสนใจที่สุดคือตัวละครแฟนของนางเอก
คืออาเธอร์
ใช่คืออาเธอร์ซึ่งอาเธอร์เนี่ยไม่ต้อง spoil เพราะมันอยู่ในตัวอย่างอยู่แล้ว
อืม
เออ ใช่ ซึ่งเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ทำให้เราอะเข้าใจของ ความสัมพันธ์อะมากขึ้นในอีกมุมมองหนึ่งนะ
อืมอืม
หลายๆฉากที่มีการที่จะแบบพยายามคุยกับตัวนางเอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรากลับรู้สึกว่าคนที่อ่อนแอที่สุดในเรื่องอะคืออาเธอร์เว้ย
อืม
เออ ที่เรารู้สึกนะเรากลับรู้สึกว่าไม่ใช่นางเอกที่ มีความสัมพันธ์กับคนเก่าที่แบบว่าคิดถึงอย่างนั้นอย่างนี้
มี อืมมีความสับสนมีความอะไรอย่างงี้อืม
แต่เรากลับรู้สึกว่าตัวละครที่อ่อนแอที่สุดแล้วชัดเจนที่สุดคืออาเธอร์
อืม
เออ คืออาเธอร์เป็นตัวละครที่เรามองว่าซื่อตรงกับความสัมพันธ์
อืม
ที่สุดในเรื่องแล้ว
อืมอืม
ผิดกับอีกตัวสองตัวละครที่เรารู้สึกว่าเป็นสองตัวละครที่ แม่งไม่ซื่อตรงแล้วก็ไม่ชัดเจนกับความสัมพันธ์ของตัวเองอะมากที่สุดอะ
มันนึกถึงแค่อดีต
ใช่
ใช่แต่เหมือนตัวอาเธอร์อยู่กับปัจจุบัน
ใช่
สุดๆอืม
ใช่ เราเลยรู้สึกว่าตัวละครอาเธอร์เป็นตัวละครที่ เรียกว่าไงเดียมีความ real มากๆอะถ้ามองในมุมมองที่แบบว่า เราแบบมีแฟนแล้วเรารู้ว่าแฟนเราอะแบบ ชอบแฟนเก่ามากหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม
คนเรามันจะมี moment ที่แบบว่าอ่อนแอเพื่อให้เขายังอยู่กับเราอะ
อืมอืม
ซึ่งเรามองว่าอาเธอร์เป็นตัวแทนของคนกลุ่มนั้นเว้ย
อืม
เออ ส่วนเรามองว่าจริงๆแล้วว่าเจตนาของตัวละครอื่นน่ะ เรากลับรู้สึกว่ามันมีความคลุมเครือ เออ อย่างเช่นตัวละครของนางเอกเรากลับรู้สึกว่าดูตั้งแต่ต้นจนจบอะ
อืม
เรากลับตั้งคำถาม อย่างหนักหน่วงเลยนะว่า แล้วสรุปแล้วสิ่งที่คุณทำมาตลอดใน2ชั่วโมงอะในชั่วโมงครึ่งที่คุณทำมา
อืม
คุณหวังอะไรคุณหวังผลสัมฤทธิ์เป็นแบบไหน นึกออกปะ
อืมอืม
เออส่วนเราว่าตัวละครพระเอกอะตัวละครผู้ชายที่เป็นตัวเอกอีกคนหนึ่งอะเรากลับรู้สึกว่าตัวละครนั้นเป็นตัวละครที่ เห็นแก่ตัว
อืมมากใช่
มากๆมากๆคือ เหมือนกับว่าไม่ว่าจะอ้างเหตุผล อะไรก็ตามเรากลับรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เห็นแก่ตัวแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นในสังคมของเราไง
อืม
เออ อืม แต่คือเราอาจจะแบบมีมุมมองที่แบบว่าค่อนข้างจะ aggressive หน่อยนะเรารู้สึกว่ามันก็คือหนังเรื่อง OMG ในเวอร์ชันเกาหลีอ่ะ
อืมก็มีความคล้าย
เออ
เออที่แบบว่าตัวผู้ชายที่เป็นตัวเอกก็คือพยายามทำเพื่อจะได้ให้ผู้หญิงแบบได้ผู้หญิงมาครอบครอง
ใช่
เออ
แต่ความต่างของเรื่องนี้เรารู้สึกอย่างหนึ่งว่าตัวละครอาเธอร์กลับรู้ในความสัมพันธ์ของคนสองคนนี้
อืม
เออซึ่งมันกลายเป็นว่ามัน
เพราะเหมือนแบบผู้หญิงกับตัวอาเธอร์อะไม่ได้มีความลับอะไรต่อกันเลยก็คือเล่าให้ฟังทุกอย่างอืมไม่ได้แบบแอบไปเจอกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเล่าเออหอเดี๋ยวเขาจะมานะเดี๋ยวจะไปเจอนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมีการชวนไปกินข้าวด้วยกัน
เออ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เออ
เออเรากลับรู้สึกว่าเนี่ยเป็นตัวละอาเธอร์เลยเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดสำหรับเรา
เออเออ
เออ
เออก็ชอบเรื่องนี้ตรงที่บอกว่า หนังเริ่มด้วยซีนจบ
อู้ใช่
เออ แต่ว่าเป็นในมุมมองของคนอื่นว่า
แล้ว ใช่
คิดว่าสามคนนั้นทำอะไรกันอยู่เออ
ใช่
อืม
เออเออ เพราะว่าในซีนแรกที่เป็นซีนเริ่มต้นของเรื่องอ่ะ
มันคือซีนจบ
ใช่แล้วมันทำให้เรารู้ว่าถ้าเราเป็นคนภายนอกมองมาแล้วก็คงรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
เออ ใช่ว่าเราจะมองยังไง
ซึ่ง อีมุมกล้องตัวเนี้ยถูกใช้ในตอนจบด้วย
เออ
เออ นั่นแหละ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่ารับรู้จากหนังเรื่องนี้ตั้งแต่ที่ดูมาเลยนะคือเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วอะทุกคนก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป
อืม
เออไม่ว่าผลลัพธ์ตรงนั้นน่ะมันจะดีหรือมันจะเลวหรือมันจะรุนแรงแค่ไหนก็ตามอะ
อืมก็คือต้องอยู่กับปัจจุบัน
ใช่แล้วก็อยู่กับความเป็นจริงให้มันมากๆที่สุดด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืมแล้วว่าหนังพยายามบอกเรื่องนี้กับเราตั้งแต่เริ่ม
อืม
แต่มันเล่าผ่านความอึดอัดไงแม่งไม่อินช่วงแรก
เอออ่ะต้องให้คะแนนแล้วปะ
<laughs> อืมถ้าเราให้อ่ะนะเราให้ 8.5
อืม
ยิ่งมารู้ว่านี่เป็น เรื่องแรกของผู้กำกับ
อืมอืม
ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยคนกำกับเขาชื่อเซลินซองใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเซลินซองซึ่งเรารู้สึกว่า
เขาทำได้ดีมากอืม ใช่ใช่ใช่
ดีมากๆ
อืม
อืม
มิวให้เก้า
อืมเป็น
เพราะโดยส่วนตัวมิวอะชอบหนังแนวนี้อยู่แล้ว
อ่า
เออ แล้วแบบพอเนื้อเรื่องมันเป็นแบบอย่างเงี้ย
อืมอืม
รู้สึกแบบ เขาสร้างความอึดอัดแบบให้กับคนดูได้ขนาดเนี้ยเออ
ใช่
มันเลยแบบเหมือนเราอินแบบกับหนังไปมากๆอ่ะ
ใช่ ใช่ เนี่ยมันจะมีคนบอกว่าให้เยอะจังเลยเรารู้ถ้าเกิดมันมีคนที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่ชอบอ่ะเรา
เพราะเราอ่ะเห็นคนที่นั่งข้างหน้าเราอ่ะเล่นโทรศัพท์กัน
ใช่
เออรู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบเขาก็คงจะเบื่อไปเลยเนาะ
ใช่
อืม
คือหนังไม่ได้เล่าในแบบที่เรื่องอื่นเขาเล่าไง
อืม
เออเรารู้สึกว่าคนเห็นเป็นแบบ เกี่ยวข้องกับ GDH หรือเปล่านะเลยมาดูอย่างเงี้ยแต่ทุกคนนะลืมไปว่าหนังถูกทำโดยค่าย
อืม
A24
อืม
ซึ่งเป็นค่ายที่แบบ ทำหนังอินดี้อยู่แล้วอะ
อืมอืมอืม
ภาคที่ผ่านมาที่เขาทำหนังนะก็ The Whale ไงเหงาเท่าวาฬนะ
อ่าอ่า
ที่ว่าเรื่องของเบรดอนเฟเซอร์อะที่อ้วนอะ
อ่าฮะเออ
เขาจะทำหนังสไตล์อย่างนี้อยู่แล้วไง กลายเป็นว่า เหมือนพอเราไป expect กับนามสกุล GDH ด้วยก็เลยทำให้รู้สึกว่าหนังมันต้องแบบบึ๊บบับบึ๊บบับอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
สมหวัง <laughs> รักสามเศร้าอะไรอย่างงี้ปะเออ
ใช่แต่นี่มันไม่เชิงรักสามเศร้าขนาดนั้น
ใช่ อืม
ก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
ใครที่ไม่ชอบก็กดคะแนนได้เลยนะครับกดให้มันยับยับเลยก็ได้เราไม่ว่ากันแต่คือเรา
<laughs> ถ้าไม่ชอบก็แสดงความคิดเห็นก็ได้ว่าทำไมถึงไม่ชอบแบบมันเบื่อเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมเออ
ใช่ใช่ มันช้ามันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาแชร์กันได้
ใช่แต่เราชอบเราก็จะให้คะแนนตามที่เราชอบ
ใช่ ก็จะมีหนังตามมาอีก
ใช่เดี๋ยววีคนี้ใช้คำว่าเป็นหนังใหญ่ทั้งสองเรื่อง
อืม
เรื่องแรกคือ Oppenheimer เราพูดในนี้ไปเลยละกันว่ามี Oppenheimer
แล้วก็มีเรื่องบาร์บี้
ใช่
อืม
ซึ่งตอนนี้กระแสบาร์บี้ในเมืองนอกอ่ะมันแรงมากๆแรงกว่า
โคตรแรง
Oppenheimer อีกเว้ย
เออคือคนละแนวสุดๆอืม
ใช่แต่ทั้งคู่ต้องลง IMAX นะ ซึ่งเราไม่รู้เขาจะแบ่งกันยังไง
ก็ต้องรอดู
แต่เราคิดว่า Oppenheimer ควรไปดูใน IMAX มากกว่า Barbie
เออก็จริงอืม
เพราะเขาถ่ายด้วยกล้อง IMAX จริงๆ ก็แนะนำให้ อาทิตย์นี้วางแผนดีๆ หนังใหญ่ทั้งคู่ ใช่เรื่องนึงมีผู้กำกับชื่อดังคริสโตเฟอร์โนแลนเป็นคนกำกับ
ใช่ อืม
มีโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ด้วย มีใครอีกนะ โอ้มีเยอะมากเลยแมตต์แดมมอนอย่างเงี้ย อีกเรื่องนึงมีใคร มีไรอันกอสลิง ก็คือหนังดารา พลังดาราเยอะใช่
ใช่รวมดารา
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้ใช่ปะ
ใช่ก็ติดตามกันได้ใน EP หน้านะคะ
ก็วันนี้สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย